อย่างที่คือผมรู้อยู่แล้วว่าพี่เขาชอบชอบทานพวกของหวานอะไรเงี้ยเย็นๆการที่เป็นฟู้ดทรัคไอติมมันก็ตอบตอบโจทย์พี่เขา
ไปก่อน
ครับผมว่าที่ว่าที่
ฟู้ดทรัคสดชื่นสดชื่น
อ่า
ดับร้อนดับร้อน
<laughs> ครับผมก็เห็นปิดกล้องนะครับแล้วก็เห็นพี่พี่เขาบ่นๆในในออนไลน์แบบร้อนจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอออยากจะเซอร์ไพรส์อะไรเห็นเป็นวันปิดกล้องพอดีก็เลยอ่า support ด้วย food truck ด้วยซึ่งไอเดียเนี้ยจริงๆก็คือเรารู้สึกว่า food truck เนี่ยเหมือนกับเราจะคิดไอเดียนี้ไม่ออกเลยถ้าเกิดว่าอ่าไม่มีพวกพี่ๆน้องๆแฟนคลับ เคยเคยเคย support เราในในด้านนี้มาก่อนแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออไอเดียนี้มันเป็นไอเดียที่อ่าน่าจะทำให้พี่เขาชื่นชื่นใจ
จริงๆเราใส่ใจแบบนี้เก็บทุกรายละเอียดอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
โอ้ก็ ก็จริงๆผมไม่ได้เป็นคน detail ขนาดนั้นหรอกครับแล้วแล้วแต่โอกาสพิเศษมากกว่า
ทำไมถึงเลือกจัดฟู้ดทรัคไปให้เขา
เอ่อ คือปกติแล้วอะอย่างถ้าเป็นตัวผมอย่างเงี้ยครับเวลาเวลาที่เราจะปิดกล้องหรืออะไรก็ตามอะ อ่าพี่ๆแฟนคลับก็จะน่ารักครับก็จะส่ง food truck มาให้เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกไอเดียหนึ่งแล้วกันที่เอ่อ รู้สึกว่าพออยากจะ support พี่เขาก็เลยเป็นเป็น food truck เหมือนกันเป็นเหมือนกับแฟนคลับพี่พี่เขาเหมือนกัน
เรียกว่าจัดเป็นเซอร์ไพรส์เลยรอบนี้
เซอร์ไพรส์
เขาว่ายังไงบ้าง
หลายคนก็แซวว่าเปย์นะเปย์หนักเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เหมือนทำงานเก็บเงินมาเพื่อแบบมา support
เป
อ๋อ
พี่เขา
ย์
นนกุลสายเปย์
ก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ขนาดนั้นครับก็เอาที่เรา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 ไหวครับผมเราไหว
เออรู้สึกไงคนแซวว่าแบบนนกุลเปย์แฟน
อาครับก็ก็จะเชิงนั้นก็ได้ครับแต่เราก็อ่า
อ่า อ่า
เราก็อย่างที่บอกเปย์เปย์เท่าที่ไหวครับผม
เออเขาว่ายังไงบ้าง
ว่ายังไงบ้างเขาเขาก็ขอบคุณครับเพราะว่าตัวอย่างที่คือผมรู้อยู่แล้วว่าพี่เขาชอบชอบทานพวกของหวานอะไรเงี้ยเย็นๆการที่เป็น food truck ไอติมมันก็ตอบตอบโจทย์พี่เขา
อันนี้คือเลือกเลือกของชอบของอร่อยเลย
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับคือคือพี่เขาจะเป็นคนที่ชอบของหวาน เกือบจะทุกประเภทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะง่ายเราหน่อยที่แบบว่าอ่าไอติมไอเติมหรือว่าน้ำแข็งใสหรือว่าเค้กอะไรก็คือถูกใจพี่เขาหมดครับ
เออ เรียกว่ารู้ใจแฟน
อ่ะ
ครับจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะความสัมพันธ์ทุกอย่าง ราบรื่น
ทุกอย่าง
happy ดีไหม
ทุกอย่าง happy ดีครับทุกอย่างไปในทางที่ดีเหมือนเดิมครับ
อืมมันเริ่มขยับไปเรื่อยๆขนาดไหน
อ่า ใช่ครับก็เริ่มขยับไปเรื่อยๆครับแล้วเรารู้สึกว่า เอ่อหลายๆเรื่องเราก็ค่อยๆปรับกันไปมันอาจมันแน่นอนมันอาจจะต้องมีบางบางเรื่องที่อาจจะอ่า ไม่เห็นตรงกันบ้างแต่มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมัน แต่ว่าพอเราทั้งสองคนมันยินดีจะปรับเข้าหากันซึ่งกันและกันอะครับมันก็เลยรู้สึกว่าราบรื่นครับ
เวลามีเรื่องอะไรที่คิดไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราใช้วิธีไหนในการปรับจูนกันบ้างอะคะ
ให้มันอยู่ตรงกลาง
อ่า
ก็ใช้เหตุผลง่ายๆเลยครับว่าคำพูดใครมันฟังดูมีเหตุมีผลมากกว่ากันแล้วเราก็พร้อมปรับเข้าหากัน
เรียกว่าต่างฝ่ายต่างยอมที่จะปรับ
ใช่ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยสำคัญมากๆคือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่คิดจะปรับเลยมันก็จะยากหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเรายินดีจะปรับให้กันและกันอย่างเงี้ยผมมองว่าไม่ว่ายังไงมันก็ไม่ไม่มีปัญหา
แต่เรียกว่าทั้งคู่พร้อมที่จะปรับ
ใช่ครับคือคือต้องพูดอย่างงี้ตอนเนี้ยเรายังไม่เจอเรื่องที่ที่ถึงขั้นแบบรุนแรงที่จะปรับหาเข้าหากันไม่ได้ณตอนเนี้ยเราเรารู้สึกโอเคมากๆราบรื่นมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรอะคะที่แบบต้องมาคุยกันต้องมาปรับกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ๆโอ้มันก็จริงๆมันเรื่องเล็กๆน้อยๆครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเอ่อ
แล้วเรื่องอ๋อเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องใหญ่น่าตกใจยังไม่มี
เรื่องใหญ่น่าตกใจยังไม่มี
แล้วเรื่องที่แบบว่ามันลงล็อกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องที่ลงล็อกไปหมดเลยเรื่องที่ลงล็อกไปหมดเลยผมมองว่าพี่เขาเป็นคนที่ถ้าอยากทานอะไรจะพูด
อ๋อ
ถ้าไม่อยากถ้าไม่รู้จะทานอะไรจริงๆคือเขาไม่รู้จริงๆคือไม่ใช่เหมือนกับว่าไม่รู้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยคุยคุยกันรู้เรื่องมากๆแล้วก็ไม่เสียเวลาเวลาเราหิวๆอย่างเงี้ยเราเราเราสมมุติว่าเราอยากกินอันนี้ถามพี่เขาโอเคไหมพี่เขาโอเคก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เราใครตามใจใครคะ
ซึ่งกันและกันครับผมว่าห้าสิบห้าสิบเลยเพราะว่าบางบางวันผมก็คิดอะไรไม่ออกจริงๆผมก็จะถามพี่เขาว่าเออวันนี้กินอะไรดีแล้วพี่เขาก็จะมี list ร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็จะแบบเออเราก็จะโชคดีมาก
เออ อ่ะส่วนใหญ่แม่แอฟชอบกินอะไรคะ
เออโอ้โฮเยอะมากครับผมมีพวกอาหารทะเลก็ชอบนะครับเอ่อแต่พี่เขาจะไม่ทานเนื้อแล้วก็เอ่อแพ้ถั่วอันนี้ไม่รู้ส่วนตัวไปไหมแต่ว่าก็นั่นแหละครับประมาณนี้
อ๋อแต่คุณรู้รู้รู้ลึกรู้จริงนะเนี่ย
รู้จริงสิครับ <chuckles> รู้จริงสิ <chuckles> ครับผม
ตอนเนี้ยให้สถานะได้
เออสถานะคือยังไงตอนนี้
ได้แค่ไหนแล้วอะคะอัปเดตถึงไหนแล้วเอ่ย
ครับเอ่อตอนนี้ยังยังยังเหมือนเดิมครับยังยังเป็นเหมือนเดิมครับแต่อย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่าวันไหนเป็นคำคำคำว่าแฟนปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกบอกแน่นอนครับ
งั้นครั้งนี้พยายามว่าว่าที่แฟนไหมคะ
อะไรนะครับ
ว่าที่ไปก่อน
ครับผมว่าที่ว่าที่
แต่ก็รู้สึกว่าเข้าใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้วหรือยังคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
อืมรออีกนิดเนาะ
ไปจริงเนาะ
ครับผม
คือเรียกว่ารอรอแม่ใจอ่อน
รอไหว
รอครับ
เอ้ย
อันนี้ฝากบอกเหรอคะ
<chuckles> ครับผมก็ก็ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นอ่ากำลังใจด้วยแล้วกัน
จริงๆได้ถามบ้างหรือยังว่าเมื่อไหร่จะใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ถามแอฟบ้างหรือยัง
โอ้ของพวกนี้ถามไม่ได้หรอกครับว่าเมื่อไหร่จะใจอ่อนของพวกนี้มันต้องแบบอ่าต้องต้องเป็นความสบายใจมากกว่า
แสดงว่าเราก็ไม่กดดันแอฟเลยใช่ไหมคะ
ไม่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 
ให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ
ใช่ๆๆ
โอเคใช่ไหมโอเคนะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วไอ้เกิด
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA แล้วแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ